ต้องบอกว่าล่าสุด โดมปกณ์ลัม เคลื่อนไหวแล้วหลัง พลอยเฌอมาลย์ เปิดตัวรักใหม่ หนุ่มรุ่นน้อง โต้ง 2P กลายเป็นข่าวฮือฮาครั้งใหญ่เมื่อตัวแม่วงการบันเทิงอย่าง พลอยเฌอมาลย์ นั้นได้ประกาศคบแรปเปอร์ดังอย่าง โต้ง 2P ทำคนบันเทิงแห่เมนทั้งวงการ โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพขณะ โต้ง 2P กำลังสวมกอดพร้อมแคปชั่นว่า I told the star about you ท่ามกลางความยินดีจากคนในวงการบันเทิง และล่าสุด โดมปกณ์ลัม เคลื่อนไหวแล้วหลัง พลอยเฌอมาลย์ เปิดตัวรักใหม่หนุ่มรุ่นน้อง โต้ง 2P โดยงานนี้ โดมปกณ์ลัม นั้นได้โพสต์ภาพขณะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ พร้อมระบุข้อความว่า Such a beautiful morning in Matterhorn Zermatt Switzerland ก่อน พลอยเฌอมาลย์ จะเข้าไปคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมว่า เท่มากกกอพี่ หลังจากนั้น โดมปกณ์ลัม จึงได้ตอบกลับคอมเมนต์ว่า @เฌอมาลย์น้องสาว in love นะจ๊ะช่วงนี้งานนี้ สาวพลอย จึงตอบกลับปิดท้ายว่ากาบบพร้อมอีโมจิแลบลิ้นอีกด้วย